สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miss I สอง Channel นะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดสำหรับคลิปใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่องของเรานะคะ และถ้าหากคุณชอบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ Miss I สอง Channel ของเรานะคะ ก็จะพาทุกท่านค่ะ ไปทำความรู้จักกับวิธีการอ่านใจคนจากวันเกิดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่าคนที่เกิดในแต่ละวันเนี่ยเขามีลักษณะนิสัยใจคอเป็นอย่างไรค่ะ แล้วถ้าหากคุณอยากที่จะอ่านใจเขานะคะ เรามาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ เขาบอกว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยมีความเป็นผู้นำนะคะ นิสัยของคนวันนี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ แต่ว่าติดจะมีความใจร้อน มีความวู่วามบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่เป็นคนที่มีสติปัญญาดีค่ะ แล้วก็เป็นคนที่จะได้ดีเพราะปากด้วยนะคะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยมักจะเป็นคนที่พูดจาค่อนข้างมัดใจคนเก่งค่ะ ค่อนข้างพูดจามีเหตุผลนะคะ แล้วก็โน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้ดีค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นวันที่มีความเร่าร้อนรุนแรงค่ะ ถ้าหากว่าชอบเนี่ยก็จะพุ่งตรงดิ่งเข้าไปจีบนะคะ หรือเป็นประมาณว่ามองยังไงให้รู้ว่าชอบคนวันอาทิตย์เนี่ยถนัดสุดค่ะ และที่สำคัญนะคะ นอกจากจะทำให้รู้ว่าชอบแล้วเนี่ยก็ยังพยายามที่จะจีบให้ติดอีกด้วยนะคะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยมักจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเองนะคะ ไม่ค่อยหวั่นไหวแล้วก็ไม่ค่อยแคร์ใครค่ะ ไม่ว่าชายหรือหญิงที่เกิดในวันนี้นะคะ เขามักจะมีดีอยู่ในตัวเองค่ะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ขอเพียงแค่คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยหยิบยกเอาความสามารถที่เขามีนะคะ ออกมาใช้งานให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ เพราะว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างมีความสามารถพิเศษเฉพาะทางซ่อนอยู่นะคะ แต่ว่าควรใช้ให้ถูกที่ถูกทางนะคะ ไม่นำไปใช้ในทางที่ผิดเท่านั้นเองค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ คนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่ปากหวานนะคะ พูดเก่งค่ะ ช่างเมาส์ ช่างเอาอกเอาใจนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่มีฝีปากคารมค่อนข้างดีค่ะ แต่ติดจะมีนิสัยที่ขี้น้อยใจนะคะ งอนเก่งค่ะ แต่ก็หายได้เองด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยหายไวด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยร้ายกาจพอๆกันนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความบริหารเสน่ห์อยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดอารมณ์ความรู้สึกที่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ก็เพราะว่าเป็นคนที่ช่างเลือกมากด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เลยทำให้ในเรื่องของแฟนที่เป็นตัวเป็นตนเนี่ยค่อนข้างยาก แต่จริงๆแล้วคนที่เกิดในวันนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นคนที่มีความจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักมากพอสมควรค่ะ แต่ติดตรงที่ว่าเขาหรือเธอนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความขี้รำคาญ แล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงค่ะ ถ้าหากว่าคนที่เกิดในวันนี้นะคะ ได้นำพรสวรรค์ในเรื่องของการพูดการเจรจาของเขานะคะ ไปใช้ในทางที่ดีนะคะ รับรองเดี๋ยวว่าอนาคตไกลแน่นอนค่ะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ คนวันนี้เนี่ยเหมาะมากเลยนะคะ สำหรับการทำงานที่เกี่ยวกับการขายค่ะ ไม่ว่าจะขายอะไรเนี่ยรับรองรุ่งสุดๆนะคะ แต่ขออย่างเดียวนะคะ อย่าเจ้าเล่ห์มากนักเป็นพอค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารค่ะคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยมีความขยันคล่องแคล่วว่องไวนะคะ มีไฟฝันอันแรงกล้าค่ะ มีความทะเยอทะยานนะคะ แล้วก็ติดจะมีความดันทุลังอยู่เล็กๆด้วยนะคะ เป็นคนที่ในเรื่องของความรักนะคะ ค่อนข้างจะเลือกมากอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความกรุ้มกริ่มอยู่ในตัวเองด้วยนะคะ มีคนเข้ามาพัวพันไม่ขาดระยะเลยค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ เพราะว่าเขาหรือเธอเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่จะหยอดเก่งคุยเก่งด้วยนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยเป็นคนที่ คนรอบข้างเวลาที่อยู่ด้วยเนี่ยรู้สึกสบายใจนะคะ รู้สึกว่าเหมือนกับว่าคนนี้สามารถปกป้องดูแลได้นะคะ ในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ก็เลยทำให้ คนรอบข้างที่อยู่ใกล้คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยอุ่นใจที่มีคนวันอังคารอยู่ข้างๆนะคะ เพราะว่าคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคุยเก่งพูดเก่งค่ะ คุยด้วยแล้วสนุกนะคะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ สำหรับชายหญิงที่เกิดในวันนี้นะคะ อาชีพที่เหมาะเนี่ยน่าจะเป็นการรับราชการค่ะ หรือทำงานเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประเภทนี้ก็จะดีนะคะ แต่ถ้าหากคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยลดการเอาแต่ใจตัวเองลงได้บ้างนะคะ รับรองในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยไม่เป็นสองรองใครค่ะ จะติดก็แต่ว่าคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยเป็นคนตรงๆนะคะ คล้ายๆแบบว่าเหมือนขวานผ่าซากอะค่ะ บางทีก็อาจจะโดนคนอื่นสกัดดาวรุ่งเอาได้จ้า สำหรับคนที่เกิดวันพุธค่ะ คนที่เกิดในวันพุธเนี่ยมีความกระตือรือร้นนะคะ มีความอดทนค่ะ แต่ว่าติดจะไม่ค่อยรอบคอบสักเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่ทำมาหากินเก่งค่ะ พูดจาดี มีความรอบรู้นะคะ คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็ให้การเอ็นดูคอยช่วยเหลือค่ะ อนาคตจึงค่อนข้างสดใสนะคะ สำหรับคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยรับรองว่าไปได้ดีในเรื่องของหน้าที่การงานแน่นอนค่ะ แต่ในเรื่องของชีวิตรักกลับไม่ค่อยดีนักค่ะ ก็เพราะว่าคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยค่อนข้างทำงานหนักนะคะ บ้างานค่ะ จึงไม่ค่อยมีโอกาสที่จะเลือกในเรื่องของความรักเนี่ยมากนักนะคะ แต่หากว่าคนที่เกิดในวันนี้นะคะ สามารถลดความบ้างานของตัวเองลงได้บ้างนะคะ ก็จะทำให้มีเวลาดูแลตัวเองค่ะ อาจจะมีเรื่องของเพศตรงข้าม เลือกค้นหาบ้างนะคะ ก็จะทำให้คนที่เกิดในวันนี้มีโอกาสที่จะมีแฟนเร็วขึ้นนะคะ และต้องหมั่นดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับคนที่เกิดในวันนี้ค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ขยันอดทน มีไหวพริบนะคะ แล้วก็ละเอียดรอบคอบค่ะ มีความรับผิดชอบสูงนะคะ บางทีนะคะก็ชอบสั่งคนนู้นสอนคนนี้นะคะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีในทุกๆเรื่องสำหรับคนรอบข้างเลยค่ะ ด้วยความที่คนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ เขาค่อนข้างพูดจาเป็นหลักการนะคะ ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะได้เป็นคนใหญ่คนโตมีชื่อเสียงค่ะ มีคนนับหน้าถือตานะคะ แล้วก็มีความสุขในชีวิตครอบครัวค่ะ ขอเพียงแค่คนที่เกิดในวันนี้นะคะ เลือกคู่ครองที่จะมาเป็นคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยให้ดีเท่านั้นเองค่ะ อย่าเลือกคนผิดนะคะ รับรองเลยว่าชีวิตบั้นปลายเนี่ยก็จะสบายทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างชอบเพ้อฝัน ชอบจินตนาการนะคะ พูดจาไพเราะอ่อนหวานนุ่มนวลค่ะ เป็นคนช่างเอาอกเอาใจนะคะ ก็เลยทำให้ใครต่อใครรอบข้างเนี่ยรุ่มหลงค่ะ คนในวันนี้เนี่ยรักศิลปะนะคะ รักสวยรักงาม ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นวันของคนที่ดูมีเสน่ห์ค่ะ ดูดี บางทีก็มีความเจ้าชู้ด้วยนะคะ แล้วก็ชอบที่จะดึงดูดความสนใจของเพื่อนต่างเพศด้วยนะคะ แต่คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยมักจะยึดเอาอารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่ค่ะ จะคิดอะไรจะทำอะไรนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับอารมณ์นะคะ แต่ถ้าระงับอารมณ์เอาไว้ได้ดีๆเนี่ย อะไรๆก็จะดีไปหมดนะคะ เพราะว่าคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยค่อนข้างวู่วามอยู่เหมือนกันค่ะ อารมณ์ร้อนนะคะ ในเรื่องของความรัก การเงินและการงานค่ะ อาชีพที่เหมาะสมที่สุดนะคะ สำหรับคนที่เกิดในวันนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างต้องใช้ความคิดไอเดียค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถาปนิก ศิลปิน ครีเอทีฟ เป็นได้หมดเลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดในวันนี้ค่ะ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ ยึดถือตัวเองเป็นใหญ่ค่ะ เงียบขรึมเก็บตัวนะคะ ไม่ชอบวุ่นวายกับใครค่ะ บางครั้งเนี่ยก็เป็นคนคิดมากนะคะ คิดเล็กคิดน้อย แต่ตัวเองเนี่ยกลับไม่ค่อยคิดถึงจิตใจของผู้อื่นค่ะ ดื้อเงียบแล้วก็มีความถือดีด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าจะใจเย็นนะคะ แต่ แต่ว่าจริงๆแล้วคนที่เกิดในวันนี้ค่อนข้างโมโหร้ายทีเดียวค่ะ แต่เป็นคนหัวดีนะคะ ฉลาด มีความสามารถเพียบเลยค่ะ แต่ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ เป็นคนที่รักแล้วรักเลยค่ะ รักมันอยู่นั่นนะคะ ใครจะว่าคนรักของฉันอย่างไรฉันก็ไม่สนนะคะ ก็คนมันรักประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขี้หึงแบบร้ายกาจค่ะ อารมณ์บางทีก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะคะ เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ค่ะ ค่อนข้างเป็นคนที่ขี้เบื่ออยู่บ้างนะคะ ถ้าหากว่าคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยลดความหยิ่งความถือดีในเรื่องของศักดิ์ศรีลงบ้างเนี่ย ก็จะเป็นคนที่มีอนาคตก้าวไกลมากเลยค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการอ่านใจคนจากวันเกิด ตรงหรือไม่ตรงยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้คงต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ